สวัสดีค่ะนักลงทุนกลับมาในช่วงเวลานี้นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงท้ายตลาดหุ้นไทยยังยืนอยู่ในแดนบวกนะคะแต่ก็ 1,580 จะยืนอยู่ได้หรือเปล่าวอลุ่มการซื้อขาย 28,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะวอลุ่มถือว่ายังน้อยอยู่ค่ะต้องติดตามในข้อมูลการลงทุนในวันนี้นะคะนะว่าพรุ่งนี้ครม.มีหลายเรื่องอยู่ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับทางด้านคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะทางด้านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะว่าจะมีข้อมูลในเรื่องราวของตลาดอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณเอกภาวินค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อัปเดตเลยเนาะ
ครับ
อยากพูดอะไรพูดมาเลยนะ
อยากพูดอะไรล่ะครับพี่ก็ คิดถึง ผู้ฟังทุกท่านนะครับผมฮะ
โอ้โห
ด้วยรักและหวังดีครับผม
ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งพูดให้ดังๆฟังให้ชัดๆเข้าให้เต็มหู
ครับ ส่งความคิดถึงมาก่อนแล้วกันพี่ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่พี่บอยอยากพูดอะไรผมก็พูดกันเลยว่าคิดถึงนะครับผม
โอ้โหนักทุนค่ะคุณเอกภาวินคิดถึงเราทุกท่านที่ฟังตอนนี้ฟังเข้าแล้วรู้สึกอย่างไรนะแจ้งคุณเอกภาวินมาได้เลย
ครับผมฮะฮะ
คุณเอกภาวินบอกคิดถึงนักลงทุนมากๆเลย
ครับพี่
แหม
ชงมาต้นรายการเลยนะพี่ ชงมาให้ต้นรายการเลยนะครับ
ก็ไม่รู้ยังไงอ่ะเพราะว่าของคุณเอกภาวินนี่ให้รอขายไง พี่ก็เลยไม่ตามอะไรอ่ะถ้ารอขายก็คือฝากความคิดถึงถึงนักทุนว่า
ครับ
มีคนคิดถึงคุณคืนหรือเปล่าเนี่ยไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> โอ้พี่ทำไม
เนี่ย
โหดร้ายอย่างนี้พี่
ดีเลย์หรือเปล่าไม่มีใครคิดถึงคุณเอกภาวินเลยอ่ะเนี่ย
ทำไมช่วงโหดร้ายอย่างนี้ครับผม
ไม่มีจริงๆนะขอโทษ อ๋อคุณอ๋องค่ะน่ารักค่ะ
ครับตลาดมันก็อยู่วันนี้มันก็ขึ้นมาประมาณ1580นะครับแล้วตอนบ่ายเห็นว่า
ค่ะ
ชะลอตัวลงมามันก็อย่างนี้ที่มันมีแบบ อยู่แคบนะครับอย่าง มีโอทีขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ พอดี ช่วงบ่ายมันมีแรงขายในหุ้นปูนใหญ่เข้ามานะครับก็ เป็นภาพของชะลอตัวลงบ้างแต่มันก็ยังผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการซิกแซกปรับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่เนี้ยแบบ พอขึ้นมาหน่อยก็อาจจะย่อลงบ้างแต่ภาพรวมน่าจะเห็นประมาณสัก1585นะครับมอง target นี้ละกันแล้วก็ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยถัดไปมันก็จะเห็นสักประมาณ 1,600 จุดแนวเดิมจุดสูงเดิมนะครับแนวเป้าหมายจิตวิทยา ประเด็นเนี่ยคือ คือ
คุณอ๋องคะ
แต่ว่า
วางสายก่อนนะน้องเดี๋ยวให้คุณอ๋องวางสายแล้วต่อใหม่ไหมเพราะว่าเสียงมันจะ จมน้ำอยู่นะฮะอีกทีเนาะต้องขอแป๊บหนึ่งนะนักลงทุนเพราะเสียงคุณอ๋องแบบคลื่นเหมือนแกไปจมน้ำที่ไหนไม่รู้ปลกแปลกปลกแปลกอยู่นะฮะคลื่นของคลื่นอะไรเนี่ยคลื่น AIS หรือคลื่น DTAC เนี่ยจมประจำเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะนักลงทุน เดี๋ยวรอคุณอ๋อง หาคลื่นให้ได้ก่อนนะคะ ตอนนี้หลุดมาที่ 1,579 จุดนำโดย AOT นะคะ มีประเด็นเรื่องราวของเรื่อง ทางด้านสหกรณ์คุณสมบัติโซล่า ฟาร์มเป็นต้นนะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวหุ้นในกลุ่มนี้ไม่รู้จะมากันคลึกครื้นคลึกคลักกันหรือเปล่านะฮะ ค่ะ เดี๋ยวเราต่อสายคุณอ๋องใหม่กันนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังวิ่งหาคลื่นกันอยู่ในตอนนี้นะคะนักลงทุนค่ะ ส่วนท่านที่ติดตามรายการในตอนนี้นะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้เรามีนัดกันนะคะทั้งในส่วนของบัญญัติ10ประการในเรื่องราวของวิธีการเข้าไปสู่วงการตลาดหุ้นไทยนะคะแล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่ง block trade กับคุณต้องทศชัยนั่นเอง2วันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะหลายท่านที่อยากรู้ก็ติดตามข้อมูลรายละเอียดที่เบอร์ 0864902823 ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณอ๋องค่ะอีกทีนะคะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับผม
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ครับ
ได้เมื่อกี้
โอเคก็ภาพตลาดนะครับภาพตลาดก็คงเป็น ลักษณะของการซิกแซกขึ้นนะครับ วันนี้ก็ AOT นะครับเป็นตัวปัจจัยหนุนแล้วก็ในส่วนของ ตัวภาคบ่ายที่มันชะลอตัวลงมาก็จะเป็นในส่วนของปูนใหญ่นะครับแต่ภาพก็ คือเม็ดเงินมันน่าจะอยู่ในตลาดแหละนะครับแล้วก็หมุนเวียน เข้าออกจากกลุ่มนี้ไปกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นไปกลุ่มนี้นะครับแต่ภาพน่าจะเป็นการซิกแซกขึ้นไปได้นะครับโดยแนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่1585นะครับแล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยก็คือใกล้ๆระดับประมาณ 1,600 จุดนะครับกรอบล่างระยะสั้นตอนนี้อยู่ที่ ประมาณน่าอยู่ที่ประมาณสัก1575 1577นะครับน่าจะรองรับได้เพื่อการซิกแซกปรับตัวขึ้นประเด็นเนี่ย ถัดไปที่ติดตามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการทำ Windows นะครับผมว่า น่าจะมีโอกาสทำนะครับในส่วนของการปิดงบครึ่งปีนะครับซึ่ง ถ้าย้อนไปอดีตเนี่ยความน่าจะเป็นมันค่อนข้างเยอะนะครับก็มีโอกาสจะเป็นปัจจัยหนุนแต่ว่า ไอ้ปัจจัยกดดันก็อาจต้องระวังเหมือนกันในส่วนของ พรีวิวงบกลุ่มแบงค์นะครับก็จะเข้ามาประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีสัญญาณฟื้นตัวนะครับ ก็อาจจะมีแรงขายกดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เซ็ตเนี่ยเห็นเขียวๆก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะก็ยังคงเหมือนเดิมแหละกลยุทธ์เป็นการแบบเล่นรอบนะครับถึงแนวต้านก็ต้องขายเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นการหมุนเวียนกันไปในแต่ละกลุ่มนะครับพอกลุ่มนี้เอาถึงขึ้นมาหน่อยถึง target แล้วนะครับ ก็จะมีแรงขายออกมาเม็ดเงินก็จะไปเข้าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้อง คือ ขายเหมือนกันอย่าเห็นว่าเซ็ตมันขึ้นได้ต่อเนื่องเพราะว่าคือ 1,600 มันก็ยังผ่านยากอยู่นะถ้ามันจะเป็นการแกว่ง sideway เหมือนเดิมก็ได้เพียงแต่ว่าโอเคมันลงมาแค่ 1,500 แล้วมีย้อนกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ เน้นไปที่รายตัวกลยุทธ์ก็คือการ ซื้อถือเล่นรอบแล้วก็ขายตามแนวต้านจะเข้าตัวใหม่ก็ เน้นไปที่แนวรับนะครับจุด cut loss ก็เหมือนเดิมต้องทำอย่างมีวินัยถ้าเกิดว่ามันหลุดต่ำกว่านะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นผมดูก็ดูมาแล้วพอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับอาจจะไม่ได้ detail รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นักในครั้งนี้ในวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูผ่าน ตัว แอปมาเนี่ยนะครับมันก็มี ก็เหมือนเดิมเลยนะครับซินเทคก็ 5.35 ไม่ถึง 5.4 นะครับแต่ว่าก็ยังถือได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นการชะลอตัวระยะสั้นเพื่อไปต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตให้ทีหนึ่งนะครับล่าสุดเขาจะว่าอยู่ที่ประมาณ 5.15 5.2 นะครับก็ยังถือไว้ก่อนนะครับไพลอนก็เหมือนกัน นะฮะ 13.5 ไม่ต่ำกว่ายังถือได้การบินไทยก็รอขาย 21.6 นะครับไม่ต่ำกว่า 20.3 ก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอื่นๆ BJC ก็รอขายที่แนวต้านนะครับ นอกนั้นก็คงจะไม่มีละนะครับส่วนซีรีส์ M สัญญาณ future นะครับสัญญาณ future เนี่ย ก็ไปรอปิด position long ทำกำไรนะครับที่ target ที่มองไว้ประมาณตอง9ถึงประมาณ 1,000 จุด นะฮะ จะเปิดสถานะใหม่ก็ต้องเป็นย่อแล้ว open long ก่อนละกัน นะฮะแต่ตอนนี้ถ้าเปิดแล้วไม่ค่อยคุ้มละสำหรับ ใครที่จะเปิด long ตอนนี้เพราะว่ามันขึ้นมาพอสมควรแล้วต้องย่อตัวลงก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตครั้งนึงว่าคนจะเปิดใหม่ทำยังไงนะอันนี้สำหรับ คนมี long ไว้แล้วก็ถือไว้ก่อนนะครับไปรอปิดตอง9 1,000 จุดนะครับทองคำก็เวทเอนซีเหมือนเดิมครับเดี๋ยวตามกันต่อในพรุ่งนี้ครับผม
โอเคค่ะ ก็ติดตามสถานการณ์ตลาดแต่ป้าตลาดในตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ต้องจัดเต็มเนาะรอขายอย่างเดียวนะคะ
ครับก็เล่นเป็นรายตัวเน้นเป็นรายตัวพี่คือตัวไหนถึงแนวต้านก็ต้องขายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันคือเงินมันไม่มีเข้าใหม่อ่ะมันเป็นการ
ค่ะ
rotation
ค่ะ
คือ พอกลุ่มนี้ขึ้นมาระดับหนึ่งก็ต้องขายนะครับแล้วก็เงินก็สวิตช์ไปสู่ กลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปถือตัวนั้นเดิมๆเนี่ยแล้วมันขึ้นมาไม่ขายเนี่ยนะครับ บางทีก็อาจจะเสียรอบหรือว่าเสียการล็อก profit ไปเพราะว่ามันก็อาจจะย่อลงมาใหม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขึ้นใหม่ประมาณนี้ครับมันเงินมันหมุนในตลาดแต่ว่าเงินใหม่ในเงินเข้าใหม่เนี่ยมันยังไม่มี
อืมอืมได้ได้แล้วเงินใหม่จะมี
ฮัลโหลครับ
เงินใหม่จะมีเมื่อไหร่นะ
เงินใหม่อ่ะพี่คือตัวนี้มันอยู่ก็ดีนะมันไม่ออกก็ดีนะเพราะว่าคือถ้ามีเรื่องประเด็น ไอ้ตัวลดสินทรัพย์ในงบดุลของเฟดถ้าเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้มันอาจจะเป็นเงินที่ออกไปมากกว่านะ นะครับ คือตอนนี้มันไม่ออกก็ดีแล้วมันอยู่ในนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับสถาบันก็ เห็นว่าเงินใส่เข้ามาใหม่มันก็ยังไม่ค่อยมีนะ นะครับผม
อืมค่ะก็ต้องรอ แต่เงินทุนก็ไม่ได้ย้ายออกย้ายเข้าแต่อย่างไรเนาะก็อยู่กับที่เนาะอืม
ครับมันสัญญามันยัง ไม่มีที่แบบว่าเงินจะดึงดูดให้เข้ามาครับ
อืมได้ได้อ่ะ
อ่ะ
ซินเทคก็มีประเด็นนี้นะคะคุณอ๋อง
ครับ
ข้อมูลล่าสุดหุ้นที่คุณแนะนำมา2อาทิตย์แล้วมันมีข่าวออกมาแล้วล่ะนะฮะ ว่า ได้ backlog ขยายฐานรายได้สำหรับซินเทคนั่นเองนะคะ ได้ backlog ในเรื่อง
โอ้ยพี่ข่าวมันเก่าแล้วพี่ข่าวมันมาตั้งนานแล้วพี่
อ๋อแต่ support ราคาหุ้นที่ขึ้นมาตอนนี้ใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้นะคือ เราต้องดูนะว่า หุ้นขึ้น และข่าวค่อยมาอันนี้เขาเรียกว่านักข่าวหาเหตุผลมา support ราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้น
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ดีเลย เพราะว่ามันเป็นการหาข่าวมา
อืม
support ตัวหุ้นที่จะขึ้นถ้าดีมันต้องมีข่าวมาก่อนแล้วหุ้นยังไม่ขึ้นรอขึ้นอันนี้ใช่พี่
อ๋อข่าวเก่าแล้วนะที่คุณอ๋องถ้างั้นคุณอ๋องเราขายที่บริเวณนั้นจะได้เหรอเพราะข่าวออกมาแล้ว
ได้เดี๋ยวต้องดูกรอบล่างมอนิเตอร์ไปก่อนแต่ผมดูแล้วอาการ มันจะมีขึ้นให้ขึ้นนะขึ้นใหญ่ปรับตัวขึ้นไปได้เลยนะครับผมว่ารอบนี้ถ้าระยะยาวอาจ จะไป6 บาทได้เลย คือทะลุสูงจุดสูงเดิมอ่ะจุดสูงเดิมประมาณ6
อ๋อ
บาทใช่ไหมอันนี้เป็นขึ้น3แล้วพักสี่น่าจะเสร็จละนะครับเพื่อปรับตัวทะลุ6 บาทขึ้นมาครับผม
อ๋อก็หมายความตามแนวทางของคลื่นกลยุทธ์จึงมองซินเทคว่าพักสีเพื่อไป 5
ครับใช่ครับผมครับ
โอเคอ่ะ
ครับ
ใครที่มีก็โชคดีนะคะที่ต่ำราคาต่ำกว่า5 บาทนั่นเองนะคะ
ครับ
ได้ค่ะคุณอ๋องขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็อัปเดตข้อมูลของคุณเอกภาวิน สุนทราภิชาติจากด้านบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะระบุหุ้นบางตัวที่ได้มีการแนะนำติดต่อมาแล้ว2 สัปดาห์และมีข่าวออกมาในวันนี้ นะคะก็ต้องใช้กลยุทธ์ของคลื่นกลยุทธ์นั่นเองนะคะว่าการพักฐานตามประเด็นข่าวและจะขึ้นเป็น5แบบไหนนะคะสำหรับท่านที่ติดตามทางด้านคลื่นกลยุทธ์ท่านก็คงจะมีแนวทางของท่านแล้วนะคะค่ะเดี๋ยว